สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามคลิปนี้ของ Gybziie อยู่นะคะ คือ เรานะคะถ่ายคลิปไว้เยอะเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาลงที่ช่องให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าส่วนมากถ่ายวิดีโอแล้วเราจะเอาไปลงที่ TikTok นะคะ <laughs> เราไม่ได้เอามาลงที่ YouTube นะคะ แต่ว่าวันนี้มันมีคลิปเยอะวันเวอร์มากมายที่เราถ่ายไว้แล้วเราจะเอามาลงที่ YouTube นะคะ ยังไงเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังดูคลิปนี้ของ Gybziie อยู่ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หน้าแข็งมากเวอร์ แกงว่ะมันรู้ว่าเราอัดวิดีโอ <laughs> อันนี้ ชาวบ้านเขา ปลูกกันจนแบบเขาจะเลิกปลูกไปแล้ว <laughs> ทางเราเพิ่งเอามาปลูกค่ะทุกคน สวยดีนะชอบมันสดชื่นดีค่ะ สวยนะคะมุมนี้ อันนี้เป็นห่อเงินห่อทองหรือเปล่า อันนี้หาง่ายค่ะต้นว่าน โอ้ยมองมุมไหนก็สวยอ่ะหลงจะแย่อยู่แหละ เด็กๆค่ะนี่ ต้นนี้เราชอบมากเลยเรามีความทรงจำกับน้องเขานะคะ ก็คือวัยเด็ก ที่บ้านหลังเดิมเรามันมีต้นอันนี้ขึ้น แล้วก็ปลูกอยู่ตรงโรงรถของพ่อโอ้ยใครมาทิ้งเปลือกฮอน โอ้ย นี่เดี๋ยวน้องออกดอกเราจะถ่ายให้ดู อันนี้ ทุกคนคะอันนี้เป็นมุมหน้าร้านของเรา คือรถ วิ่งไปมาเสียงดังมากแต่ว่าไม่มีใครมาจอดซื้อนะคะเขาเดินทางกลับบ้านกันทุกคนเลิกงานนะ อยู่ตรงข้ามเซเว่นจ้าก็เลยเป็นทำเลทองเนาะ ก็เลยขายดีหน่อย ไม่ลำบาก อยากเก็บสองมือ นั้นไว้ แล้วก็คือแบบเรานั่งแบบทั้งวันใช่ไหมแล้วแบบมันเหนื่อยเว้ยเราก็เลยขอแม่ออกมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านแบบสูดอากาศ ซึ่งนี่ก็คือมุมที่เรานั่งค่ะ <laughs> ไปถ่ายแม่ดีกว่า แอบดูแกว่าแกทำอะไร ซึ่งนี่คือสถานที่ทำงานของเรานะคะทุกคน Hi แล้วแม่ทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่ตอบ เธอแม่ฉันผมขาวมากเลยยอมนะเว้ย เขาไปร้านเสริมสวยมาแล้วแต่เขาบอกว่าเขาขี้เกียจยอมแล้ว แกก็เลยปล่อยให้มันขาวแบบนี้ซึ่งมันก็ขาวแต่โคนจริงๆแล้วหนังศีรษะคือขาวมากนะเนี่ย ลูกค้าเข้าไปซื้อของอีกแล้วให้แกขายของไปค่ะ เฮ้ยร้อนนี่นะจ๊ะเธอล่าสุดฉันมาอ้อนเอาต้นไม้คุณแม่จ้ะ คุณแม่ทักทายกล้องหน่อยค่ะแม่ <laughs>
โอ้
นี่จ้ะ
งาม
นี่จ้ะ
โอ้ยน่าจะเห็ดไหมอยู่
สวยค่ะ มีแต่ต้นสวยๆค่ะ แล้วฉันก็ขับรถมา ไม่ไกลแม่กี่กิโลนะ
กิโลอันนี้อีกไปนี่
ใจดีมาก ใจดีมากเวอร์
นี่ได้ยายตัวนี้
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเลยเนาะ
แม่ขุดหรือยังล่ะ
ยัง
แม่ใบอันนั้นนะแม่ที่มันเป็นอันหวาน ที่มันฝนใบแล้วไปสรงน้ำพระนะ
โอ้มัน
ที่มันหอมๆนะ
เบิดตัว แม่ไม่ได้ปลูก
ล่าสุดฉันจะเอาแม้กระทั่งผักอีตู่นะคะทุกคน
เอาเลย
แกก็สนับสนุนฉันนะคะแกไปบ้านแล้วแกเห็นฉันปลูกแกก็เลยบอกสนับสนุนฉันค่ะแกก็ให้ฉันปลูกเพิ่มดูสิคะสวยมากเลยดูดิ
สีก็งามเป็นสีชมพูงามๆเลย
นี่แล้วค่ะ
มีอันนี้มีแล้วเหรอ
ใช่เออเจ้าไหน
มีแกจะเห็ดบ่
เอาไปหอดโรงงานเขาปลูกอย่างนี้เขาเอาเบิดย่างละกอละกอ
เจาะจังได๋เนาะมันก็บ่จะบ่แตก
ถ้ามันเอายอดก็ไม่เอาค่ะแม่
เดี๋ยวก่อน มันได้มาเราต้องเอาไหมโอ้ยตัวไม่ใหญ่ยันนี่
เราให้ไปเฮ็ดสรรพากรให้มันแล้วง่ายจากซื้ออีพ่อ มาเป็นซื้อนี่อายจังซี่นะคือเสียภาษีจังซี่นะ
โอ้ เสียภาษี
ให้มันแล้วมันกลัวจะได้ยาก
ได้ อีพ่ออีแม่ค่อยคักซ้ำ
แม่ นี่นะคะทุกคนคือแกขยันมากนะ เป็นร้านขายของชำแต่ว่าคือ ผักไม่ต้องซื้อนี่แกปลูกแบบนี้มาตลอดนะคะทุกคนตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันก็เห็นเลยนะคะเพราะว่าพ่อพามา ไม่เคยได้ซื้อผักเลยคือแกปลูก กิน คนขยันนะคะทุกคน แล้วนี่นะคะ <laughs> เป็นห่านภาษากลางเขาเอื้อนว่าอหย่างเขาไม่รู้นะ มันเป็นห่านนะเราปลูกเป็นห่านข้างล่างก็จะมีนะคะทุกคน อันนี้แกบอกว่ามันเป็นยาต้านมะเร็งนะคะเป็นสมุนไพร นี่คือไม้10 ชนิดไม่ซ้ำกันนะคะทุกคน10 เบี้ยไปถึงบ้านเดี๋ยวเอาไปปลูกให้พี่หนุ่มปลูกค่ะ เพราะฉันปลูกอะไรก็คือตุยหมด มือร้อนไม่ไหว